สวัสดีจ้า
เวลาถ่ายคลิปก็อย่าให้เห็นลวดหนามพยายาม
มาแล้วมามามา สวัสดียามเช้าจ้า พบกับช่องใบเตยแฟมิลี่นะคะไปทัว
เนี่ย
มาดูกันนะคะ จะสำเร็จหรือเปล่าคะ ไปได้ชุดแดงๆมานะคะ จะสำเร็จหรือเปล่าคะนะคะ
<laughs>
มาดูกันค่ะ โอ้ยสาวน้อยนะคะ เด็กหญิงใบบัว โอ้คืองามทบาทนี่ แหมสวยจังเลยบาทนี่สวยแห้งทว่า เอาโบไปเดี๋ยวบาทนี่ใส่โบสวยเบิ้งบาทนี่เบิ้ง งามบ่อีหล่างามบ่ พี่มอดใส่ ชุดไหหนูหนูน่ารักบ่จ้า หนูน่ารักจ้าใส่สองขางเลยนะลูกเนาะ ปาด เดี๋ยวจัก3-4 เดือนก็สิเขาโรงเรียนคือเขาเด้อบัดนี้เด้อ หนูน่ารักบ่จ้า
เหยียบตีน
โอ้ คืองามสะบัดนี่ เอามาเบิงเบิงบัดนี่ ไปหาเลนบัดนี่ไป แต่งตัวสวยแล้วก็ไปหาเลนเด้อบัดนี่เด้อ แต่งตัวสวยแล้วก็ไปหาเลนเด้อ เดี๋ยวได้สักประมาณ 5-6 เดือนแม่ก็จะลองให้พี่มอสพาไปเข้าโรงเรียนเหมือนเขาบ้างเนาะ ต้องหัดเข้าโรงเรียน
ใส่ชุดหยังใส่ชุดหัก
นี่แหละเข้าโรงเรียนกับพ่อควานนี่แหละช่วยกันหัดเรียนรู้
ใส่ชุดเอี่ยมหรือใส่ชุดหัก
ใส่หนูสิไปโรงเรียนหวัดดีจ้า
จ้าสวย
จ้า หวัดดีจ้าสวยๆลูก
ขาด้วยเร็ว
ใส่เบิ้งเบิ้ง
ขาด้วยเร็วขาด้วยเร็วจ้าสวยขาดิ
พ่อมอดพ่อมอดโอ้พ่อมอดสอนอีหลานะ
จ้าสวยขาด้วย
สวัสดีค่ะนี่แหละคุณครูมอดนี่แหละที่สอนลูกเนาะลูกเนาะ
จ้าสวย
เริ่มไปเลยมีดู
โอ้คืองามทบานนี่คือมิดอิงติงนี่แท้วะ ปัดโทโอ้ หนูได้ใส่ชุด สีแดงด้วยนะคะ วันนี้แม่แม่จ๋าเนาะ โอ้แม่แม่เข้ามาแล้วก็มาชมน้องใบบัวตัวน้อยนะโอ้วันนี้ใส่ชุดสวยด้วยค่ะ ปัดโทคืองามแท้วะ ปัดโทโอ้บ่มีการอยากเอาออกซ้ำ ปัดคืองามแท้วะลูกสาวแม่โอ้ โอ้ ปะเดิงเด้อบาดนี่เห็นแม่ใบเตยเห็นแล้วบาดนี่ แม่ใบเตยอิจฉาหนูบอหนูสวยค่ะ ปาดโทคืองามแถบาดนี่ หวัดดีจ้าสวยๆก่อนค่ะหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าหรือยังน้องใบบัวสวัสดียามเช้ายังเมื่อคืนได้นอนไหมคะ ฮะ เมื่อคืนได้นอนไหมคะเมื่อคืนได้นอนไหมคะ
ไปเลยมีลูกน้องมันเศร้าสื่อของไว้
เยอะคืองามแถวะโอ้งามตัวนี้เนาะ ปาดคืองามแท้ ปาดใส่ชุดงามมาเล่นดินบาดตอนนี้ คือสวยแท้วะคือสวยแท้โอ้
ลงไปไหนวะ
พอมอดเอาไอ้ ชุดเอี่ยมใส่ให้หลาอย่างสวยเลยอู้ พอมอดแม่คือน่ารักเทว่าว้า ใส่ชุดสวยให้หนูด้วยจ้าโอ้ยเนาะ โอ้ยใส่ชุดสวยมาเล่นดินบาดนี่ โอ้ สนุกสนานใหญ่เลยนะคะน้องใบบัว กิจกรรมยามเช้านะคะ นี่ สีซอยพ่อเอาดินใส่ขอกเนาะแม่นว่าลูก เออแต่ตาหักกระดอเนาะ ไหน ว้าย เฮ็ดหยังบาดเฮ็ดหยังยังค่ะ หืม ไร ใครแน่จะใส่อันน้ำหูให้ยังสีเนาะจังบ่หูเอาออก เขาเฮ็ดให้แล้วก็แล้วโอ้โห โอ้ โหเพิ่นมวน สวัสดีค่ะหนูมารายงานตัวยามเช้าเช้านะจ๊ะแม่แม่จ๋าเนาะ เออใส่ชุดสีแดงพร้อมบาดเนี่ย
กันเปื้อนครับเรียนดิน
ผ้ากันเปื้อนเขาเล่นดินเนาะเขาก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะ แม่ใบเตยอย่าแกล้งเด้อนั่น ผ้ากันเปื้อนรุดแล้ว <laughs> ผ้ากันเปื้อนรุดแล้วบาดนี่ ผ้ากันเปื้อนนี่ลารุดแล้วบาดนี้ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ ฮะลูกล่ะ เฮ้ยบาดนี้ เหลือแต่หัว โอ้ยเนาะค่ะเนาะ สาวน้อยของเรานะคะพี่มอส ชุดเอี่ยม ชุดเอี่ยมรุดแล้ว <laughs> ชุดเอี่ยมมิลารุดแล้ว เดี๋ยวประมาณสายๆก็จะไปหาร่มอยู่กันนะคะ สายๆก็จะหาร่มอยู่กันนะคะ ออกมาแม่แล้วออกมาเล่นกับแม่แล้ว หนูจ๋าออกมาแล้ว มีการอายอีกเหรอ เขินหรือยังวะ เอ้ย
ออกมาลาเอ้ยต่างเขาบ่มีหงดอก
จับน้องใบบัวแต่งตัวนะคะ โอ้ย พี่สตังค์บ่สวยซ้ำหนูซ้ำ <laughs> หนูสวยจ้า
กินผ้าลูกกินน้ำจ้ะ อืม
กินน้ำด้วยโอ้นี่แหละลูกหลานหัดเรียนรู้ไว้เด้อ ฮัดโท สวยสวย หุย ยายให้กินแต่เช้าเลยบ่
อืมแม่ให้กินแต่เช้าแล้ว
อีหลาคือน่ารักแต่ว่าเออแม่เบิ่งไกลๆกันนะคนหูโอ้ยหลากินน้ำไปแล้วเด็กน้อย2 เดือนกับ11 วันนี้แล้วนะคะ โอ้กินน้ำหิวน้ำยายเอา
แม่ให้กินรอบนึงแล้ว
ยายเอามาตั้งไว้นางก็มากินเองเลยน่ารักมากๆค่ะ น้องต้องหัดใส่นะลูกเดี๋ยวต่อไปก็ได้ใส่แยงเหมือนช้างโตหนูหัดใส่ไว้นะคะ อันนี้คือ
เออคนเก่ง
อันนี้ให้หัดสัมผัสเรียนรู้ว่าอะไรอยู่ในตัวเองนะคะตอนนี้ใส่ชุดเอี้ยมให้แล้วนะคะ ยังไม่ตกใจอะไรนะคะใส่ได้อยู่ค่ะ โอ้โหน่ารักมากๆเลย
เออเดี๋ยวจะไปให้ไอ้นี่ก่อน ไอ้ให้ปฏิกไปซื้อไอ้อ่างมาให้อ่างไอ้
น่ารักจังเลยค่ะเดี๋ยววันนี้แม่ หาอ่างน้ำให้เด้อวันนี้แม่หาอ่างน้ำให้หนูเนาะ เออหนูอิ่มแล้วนะน้องบัวอิ่มแล้วเหรอ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
อิ่มแล้วนะคะ อ่อนพอ
เรื่องจาก่อนลูก
ปัดโถมาได้ใส่ชุดงามแถเบิง
หวัดดีแม่
ฮะ
ใส่ชุดสวย
ป้าต่อไปเพิ่นก็สิไปโรงเรียนเดี๋ยวพอมอก็สิพาเรียนอยู่แถวนี้และเรียนออกพ้นผจญภัยเนาะ
เออ
คนป่าเนาะเป็นคนป่าเนาะเรียนน้ำป่า
เออเออเออดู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 
นี่เด้วัดอยู่ไกลๆเรียนโรงเรียนวัดนี่เด้บัว สวัสดีจ้าฮะ พี่เองนี่แล้ว
บ่ค่อยเบิ่งเขาหน้าบ่หลัง
ได้คือกันล่ะนั่นงามอยู่นั่นปาดคืองามแต่บัดนี้
สวยจังเล
ปาด
ยยังไงแม่ลูกเวลาอุ้ยโอ้ยก็ โอ้ยนี่จับไงบนน่ะ
ยังเฮา
อืม